สวัสดีครับ สวัสดีคอบอลทุกท่านนะครับ วันนี้เรามาดูผลการแข่งขันฟุตบอลนะครับ ประจำเช้าวันที่ 17 ตุลาคม พุทธศักราช 2564 ว่าจะมีคู่ไหนกันบ้างเชิญไปรับชมได้เลยนะครับ เรามาเริ่มต้นกันที่ผลการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ นัดที่ 8 มีด้วยกัน 7 คู่นะครับ คู่ที่ 1 วัตฟอร์ดนะครับ แพ้กับลิเวอร์พูล0-5 คู่ที่ 2 นอริชเสมอกับไบรตัน0-0 คู่ที่ 3 เซาท์แฮมป์ตันเอาชนะลีดยูไนเต็ด1-0 คู่ที่ 4 เลสเตอร์ซิตี้เอาชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด4-2 คู่ที่ 5 แมนเชสเตอร์ซิตี้เอาชนะเบิร์นลีย์ไป2-0 คู่ที่ 6 แอสตันวิลล่าแพ้กับวูดแฮมป์ตันไป2-3 คู่ที่ 7 เบรนท์ฟอร์ดแพ้กับเชลซีไป0-1 เรามาดูสรุปตารางคะแนนหลังแข่งไป 8 นัดนะครับ อันดับที่ 1 เชลซีนะครับแข่ง 8 นัดมี 19 คะแนน อันดับที่ 2 ลิเวอร์พูลแข่ง 8 นัดมี 18 คะแนน อันดับที่ 3 แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับแข่ง 8 นัดมี 17 คะแนน อันดับที่ 4 ไบรตันแข่ง 8 นัดมี 15 คะแนน อันดับที่ 5 แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแข่ง 8 นัดมี 14 คะแนน อันดับที่ 6 เอเวอร์ตันแข่ง 7 นัดมี 14 คะแนน อันดับที่ 7 เบรนท์ฟอร์ดแข่ง 8 นัดมี 12 คะแนน อันดับที่ 8 วูดแฮมป์ตันแข่ง 8 นัดมี 12 คะแนน อันดับที่ 9 สเปอร์แข่ง 7 นัดมี 12 คะแนน อันดับที่ 10 เวสต์แฮมแข่ง 7 นัดมี 11 คะแนน อันดับที่ 11 เลสเตอร์แข่ง 8 นัดมี 11 คะแนน อันดับที่ 12 แอสตันวิลล่าแข่ง 8 นัดมี 10 คะแนน อันดับที่ 13 อาร์เซนอลแข่ง 7 นัดมี 10 คะแนน อันดับที่ 14 คริสตัลพาเลซแข่ง 7 นัดมี 7 คะแนน อันดับที่ 15 เซาท์แฮมป์ตันแข่ง 8 นัดมี 7 คะแนน อันดับที่ 16 วัตฟอร์ดแข่ง 8 นัดมี 7 คะแนน อันดับที่ 17 ลีดส์แข่ง 8 นัดมี 6 คะแนน อันดับที่ 18 นิวคาสเซิลแข่ง 7 นัดมี 3 คะแนน อันดับที่ 19 เบิร์นลีย์แข่ง 8 นัดมี 3 คะแนน แล้วก็อันดับที่ 20 นอริชซิตี้แข่ง 8 นัดมีอยู่ 2 คะแนน ผลการแข่งขันฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมัน คู่ที่ 1 ฮอฟเฟนไฮม์ถล่มโคโลนไป5-0 คู่ที่ 2 กอยเทอร์เฟียแพ้กับโบคุม0-1 คู่ที่ 3 ยูเนียนเบอร์ลินเอาชนะโวสบวกไป2-0 คู่ที่ 4 บูรุเซียดอร์ทมุนด์เอาชนะไมน์ไป3-1 คู่ที่ 5 ไฟบวกเสมอไลป์ซิก1-1 คู่ที่ 6 ไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตแพ้แฮร์ธ่าเบอร์ลินไป1-2 คู่ที่ 7 บูรุเซียมึนเช่นกลัดบัคเสมอสตุ๊ตการ์ทไป1-1 เรามาดูสรุปตารางคะแนนบุนเดสลีกาเยอรมันหลังจากผ่านการแข่งขันไป 8 นัดนะครับ อันดับที่ 1 ดอร์ทมุนด์แข่ง 8 นัดมี 18 คะแนน อันดับที่ 2 บาเยิร์นแข่ง 7 นัดมี 16 คะแนน อันดับที่ 3 เลเวอร์คูเซ่นแข่ง 7 นัดมี 16 คะแนน อันดับที่ 4 ไฟบวกแข่ง 8 นัดมี 16 คะแนน อันดับที่ 5 ยูเนียนเบอร์ลินแข่ง 8 นัดมี 15 คะแนน อันดับที่ 6 โวสบวกแข่ง 8 นัดมี 13 คะแนน อันดับที่ 7 โคโลนแข่ง 8 นัดมี 12 คะแนน อันดับที่ 8 ไลป์ซิกแข่ง 8 นัดมี 11 คะแนน อันดับที่ 9 ฮอฟเฟนไฮม์แข่ง 8 นัดมี 11 คะแนน แล้วก็อันดับที่ 10 กลัดบัคแข่ง 8 นัดมี 11 คะแนน อันดับที่ 11 ไมนซ์แข่ง 8 นัดมี 10 คะแนน อันดับที่ 12 สตุ๊ตการ์ทแข่ง 8 นัดมี 9 คะแนน อันดับที่ 13 แฮร์ธ่าเบอร์ลินแข่ง 8 นัดมี 9 คะแนน อันดับที่ 14 ไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตแข่ง 8 นัดมี 8 คะแนน อันดับที่ 15 โบคุมแข่ง 8 นัดมี 7 คะแนน อันดับที่ 16 เอาบวกแข่ง 7 นัดมี 5 คะแนน อันดับที่ 17 อาร์เมเนียเบลิเฟลนะครับแข่ง 7 นัดมี 4 คะแนน อันดับที่ 18 กรอยเทอร์เฟอร์แข่ง 8 นัดมี 1 คะแนน ผลการแข่งขันฟุตบอลวีโวไทยลีกประจำนัดที่ 8 คู่ที่ 1 พัทยาเสมอกับการท่าเรือ2-2 คู่ที่ 2 ขอนแก่น เอาชนะหนองบัวลำพูน1-0 คู่ที่ 3 สุพรรณบุรีแพ้กับ BG ปทุมไป0-2 คู่ที่ 4 เชียงใหม่ยูไนเต็ดแพ้กับประจวบไป0-1 เรามาดูสรุปตารางคะแนนฟุตบอลวีโวไทยลีกประจำนัดที่ 8 นะครับ อันดับที่ 1 บุรีรัมย์ยูไนเต็ดแข่ง 7 นัดมี 16 คะแนน อันดับที่ 2 เชียงรายยูไนเต็ดแข่ง 7 นัดมี 14 คะแนน อันดับที่ 3 แบงคอกยูไนเต็ดแข่ง 6 นัดมี 13 คะแนน อันดับที่ 4 BG ปทุมแข่ง 7 นัดมี 13 คะแนน อันดับที่ 5 การท่าเรือ FC แข่ง 8 นัดมี 12 คะแนน อันดับที่ 6 ชลบุรีแข่ง 7 นัดมี 11 คะแนน อันดับที่ 7 สมุทรปราการซิตี้แข่ง 8 นัดมี 10 คะแนน อันดับที่ 8 เมืองทองแข่ง 7 นัดมี 9 คะแนน อันดับที่ 9 ประจวบแข่ง 8 นัดมี 9 คะแนน อันดับที่ 10 BC เทโรศาสนะแข่ง 7 นัดมี 8 คะแนน อันดับที่ 11 ราชบุรี FC แข่ง 6 นัดมี 8 คะแนน อันดับที่ 12 นครราชสีมา แข่ง 7 นัดมี 8 คะแนน อันดับที่ 13 หนองบัวพิชแข่ง 7 นัดมี 7 คะแนน อันดับที่ 14 สุพรรณบุรี FC แข่ง 8 นัดมี 7 คะแนน อันดับที่ 15 ขอนแก่นยูไนเต็ดแข่ง 8 นัดมี 7 คะแนน อันดับที่ 16 เชียงใหม่ยูไนเต็ดแข่ง 8 นัดมี 5 คะแนน และนี่ก็เป็นสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลนะครับ ประจำเช้าวันที่ 17 ตุลาคม พุทธศักราช 2564 นะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์นะครับ กดแชร์นะครับ กด Subscribe นะครับ แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเรานะครับ ขอขอบคุณครับ